โลคาอย่าได้มากำกายขอพยันอันตรายสลายลงเร็วพลัน บารมีปกป้องคุ้มกันฝูงศัตรูหมู่มารขามยานเกรงกลัว พยาตัวบ่ได้กลัวแก้มกายสิ่งเสนียดจันไรมางไม้ในพนา เดโช เทพเทวาประสิทธิ์สิ่งมังคลารักษากายใจ ให้รุ่งเรืองเรื่องลือระเบิดไกลจงประทานโชคชัยให้สุขีรื่นรม
เกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปัจโจปโมจติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตังสุขโนสุโมโตจตุเยขังพมจาริสุปทังทินังกายกัมมังปทาขินาปทาขินังนิกาตวานาลพันดาเท ทิเนชยันโตโพธิยาโมเลสากยานังนันทิวาตโนเอวังภวังวิชโยโหติชัยสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโยปัสสติสุนังคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตังสุขโนสุโมโตจตุยิทังปัมมจาริสุปตังทินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปทังทินาปทาทินานิกัตตวานาลปันตา ปทาทิเนจยันโตโพธิยาโมเล
หมดแล้วขอได้ตู้เย็นเรา
สยานัง
หมดแล้ว
ทิวัตโนเอวังภวะวิชโยโหติชยาสุชย ทะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเตปทวิโภคะอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโยปโมจติตุนาคัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตังสุขโนสุโมโตจตุยิทังปัมมจาริสุปทังทินังกายกัมมังวาจากัมมั
มันดื้อเด็กคนนี้
Padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
ขอทุกท่านกลับมานะครับ กล่าวโอกาสนะครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. เสร็จพิธีเจริญพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ แล้วก็มีการทำบุญอุทิศให้กับนะครับ อดีตผู้ใหญ่บ้านที่ได้ทำการล่วงลับไปแล้วนะครับ ในวันกำนัน วันกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ที่ผมได้แจ้งไว้ว่า
ครับ วันนี้เพจเมืองบ้านฉันก็มีโอกาส 132 ปี วันกำนันผู้ใหญ่บ้านครับ นี่ข้อมูลอยู่นี่
เพื่อเป็นสิริมงคล
อุตส่าห์ท่องไว้แล้ว
หลวงปู่
ยังไว้ไว้นี่
รอแล้ว ปู่ครับ
ไม่ ผู้ใหญ่รันขอไปก่อน
ดังเลยครับ
เออ
ครับ ขณะนี้ท่านพระครูสิริภัทรประยุตนะครับ ท่านรองเจ้าคณะอำเภอสูงเนินนะครับ วัดสว่างบูรพาราม ท่านได้ประพรมน้ำพุทธมนต์ให้กับท่าน ดร.ยลดา หวังศุภกิจโกศลนะครับ